เมื่อวานนี้เป็นวันของน้องเมย์จริงๆนะคะจากการที่เธอมาถึงประเทศไทยท่ามกลางการต้อนรับอย่างอบอุ่นค่ะถือว่าเป็นฟอร์มการเล่นที่ร้อนแรงอย่างต่อเนื่องในการที่ขึ้นเป็นมือหนึ่งของโลกนะคะวันนี้ดิฉันมีช็อตเด็ดๆเจ็ดช็อตของน้องเมย์รัชนกอินทนนท์นะคะในการเล่นแบดมินตันที่ถือว่าเป็นฟอร์มที่ยอดเยี่ยมของน้องเมย์เองนะคะช็อตแรกเริ่มจากการแข่งขันสิงคโปร์โอเพ่นในรอบรองชนะเลิศเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะคะรัชนกโชว์การโต้ลูกตบของคู่แข่งแบบรับและก็รุกในจังหวะเดียวทำให้ยามากุชิเสียการควบคุมเกมนะคะก่อนจะถูกน้องเมย์ตีหลอกล่อจนต้องเสียหลักล้มลงกลางคอร์ตนั่นเองค่ะ ช็อตที่สองเกิดขึ้นในแบดมินตันอินโดนีเซียซูเปอร์ซีรีส์พรีเมียร์รอบรองชนะเลิศปีที่แล้วนะคะในจังหวะที่หวังซื่อเสียนหยอดลูกพลิกเน็ตและกำลังจะได้แต้มค่ะแต่ว่าน้องเมย์แก้เกมด้วยการหยอดลูกข้ามคอร์ตจากมุมที่ไม่น่าจะทำได้นะคะและก็เป็นจุดเริ่มต้นทำให้น้องเมย์นั้นพลิกสถานการณ์กลับมาทำแต้มไปได้นั่นเองค่ะ
Look at that. Brilliant!
ช็อตที่สามเกิดขึ้นในแบดมินตันอินโดนีเซียซูเปอร์ซีรีส์พรีเมียร์รายการเดียวกันกับจังหวะตีแบ็คแฮนด์ของน้องเมย์ที่รุนแรงและก็แม่นยำนะคะจนทำให้ลินดาเวนี่ฟาเนตรีขวัญใจเจ้าถิ่น ชนะไป น้องเมย์ชนะไปอย่างไม่ยากเย็นในรอบแปดคนสุดท้ายค่ะ
Yeah. It's a, it's a shot-making exhibition, this match.
Yeah.
雪瑞
ช็อตที่สี่นะคะในแบดมินตันชิงแชมป์เอเชียรอบชิงเมื่อปีที่แล้วรัชนกเสียเปรียบ
踢掉一拍上网，坚持住，
ถูกหลีเสี่ยวเล่ยตีข้ามหัวนะคะแต่ว่าด้วยปฏิกิริยาที่ว่องไวของน้องเมย์ค่ะ
啊，这一下我们看，刚好又踢到对方手上，又对方又让对方给。
ทำให้น้องเมย์นั้นโต้กลับได้ทันควันและก็ทำแต้มได้อย่างไม่น่าเชื่อด้วยนะคะ
What a save. And how about that one as well?
ช็อตที่ห้าในรายการชิงแชมป์โลกที่โคเปนเฮเกนเดนมาร์กเมื่อปี
Similar.
สองพันสิบสี่ ในเกมที่เจอกับมินัตสึมิ
Fantastic.
ตานิจากญี่ปุ่น
Not the fourth time.
กับการสะบัดข้อมือส่งลูกลงหลังเน็ตอย่างแม่นยำนะคะแม้แต่คู่แข่งก็
As well.
ที่เล่นได้อย่างเหนียวแน่นแต่ว่าเมื่อเจอลูกซ้ำๆหลายครั้งสุดท้ายก็ต้านเอาไว้ไม่อยู่ค่ะ
Cuts short and then
ช็อตที่หกในรายการสุธีรมานครับรอบก่อนรองชนะเลิศกับลีลาการใช้สายตาหลอกคู่แข่งนะคะว่าจะปล่อยลูกออกก่อนที่รัชนกจะอาศัยช่วงที่คู่แข่งเผลอส่งลูกข้ามคอร์ตเก็บคะแนนค่ะน้องเมย์ก็ยังไม่ลืมแสดงมารยาทด้วยการยกมือขอโทษนะคะเพราะว่าเป็นการทำแต้มที่ได้มาจากการพลิกเน็ตนั่นเองค่ะ ช็อตสุดท้ายค่ะในเกมที่เจอกับหวังยี่ฮานในรายการอูเบอร์คัพปี สองพันสิบสอง กับจังหวะการดึงจังหวะหลอกหน้าไม้ที่ต้องอาศัยฝีมือและความนิ่งนะคะจนทำให้หวังยี่ฮานนั้นเสียคะแนนอย่างน่าเสียดายค่ะ
Point of the night, that one.
Such a pace.
The pose.
นี่แหละค่ะการเป็นเบอร์หนึ่งของโลกต้องมีความครบเครื่องแบบนี้นะคะซึ่งน้องเมย์เองก็แสดงให้เห็นแล้วนะคะว่าการขึ้นเป็นมือหนึ่งของโลกไม่ได้มาเพราะโชคช่วยนะคะมาจากการเตรียมตัวการฝึกซ้อมอย่างยาวนานฝึกซ้อมวันละเจ็ดชั่วโมงที่น้องเมย์นั้นมีความพยายามเป็นอย่างยิ่งค่ะเป็นที่มาของคำคมคนกีฬานะคะวันนี้ค่ะเป็นคำพูดของรัชนกอินทนนท์นะคะที่เธอได้เคยพูดเอาไว้ค่ะเป็นข้อเตือนใจเลยนะคะอยากให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะคะโดยน้องเมย์ได้บอกว่าไม่มีความพยายามใดที่ไม่สำเร็จรัชนกอินทนนท์ใช้เป็นคำเตือนใจถึงความพยายามในการฝึกซ้อมการแข่งขันของเธอนะคะจนสามารถก้าวขึ้นเป็นมือหนึ่งของโลกตามเป้าหมายที่รัชนกตั้งเอาไว้นะคะนี่เป็นความสำเร็จเพียงแค่ครึ่งหนึ่งค่ะเพราะว่าอีกครึ่งหนึ่งน้องเมย์ตั้งความหวังคือคว้าเหรียญโอลิมปิกให้ได้นั่นเองค่ะ